สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปวันนี้เราอยู่กับเกม NIKKE และวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปั้นรวมไปถึงการอัพ skill ของคู่หู meta ใหม่ล่าสุดที่เข้าเกมมาได้นานพอสมควรแล้วนะครับผมนั่นก็คือ แมสเมดเปี่ยมรักและแองเคอร์เมดใสซื่อซึ่งจะเป็นตัวละครเล่นคู่ของบริษัทเอลิเซียนนะครับเป็นบริษัทสุดท้ายที่มีตัวละครเล่นคู่สักทีหลังจากที่เตต้ามีคู่หูบลองนัวและมิสซิลิสมีคู่หูเทียนากะเอลิเซียนมีกับเขาแล้วนะครับผมแล้วก็เก่งเลยทีเดียวเชียวแต่เด่นในเรื่องของการตีบอสเป็นหลักนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปั้นรวมไปถึงการอัพ skill ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ คู่หูเมดโจรสลัดเนี่ยไฮไลท์เนี่ยจะอยู่ตรงที่แมสเมดเปี่ยมรักนะครับเพราะว่าแมสเมดเปี่ยมรักเนี่ยเมื่อเข้าสู่ burst ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมี debuff ที่ชื่อว่าเมาไม้เป็น debuff นะครับผมส่งผลเสียกับตัวละครนะ stack ได้สามครั้งซึ่งจะลดแม่นยำให้กับแมสเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้จะไป combo กับ skill แองเคอร์ได้เดี๋ยวจะไปพูดอีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง debuff เมาไม้เนี่ยจะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แมสเมาไม้เนี่ยแมสจะ buff อัตรา cri ให้กับเพื่อนครับอย่างต่อเนื่องเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆ และได้ Attack สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ base แมสเองด้วย หมายความว่าถ้าแมสมีดาวแมสทำของมา base Attack เยอะขึ้น buff ก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดู skill ที่สองกันบ้าง skill ที่สองบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกำลังจะกด burst สามฟังดีๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกำลังจะกด burst สามยังไม่ได้เข้า full burst นะ แล้วคุณมี stack เมาไม้เนี่ยเขาจะเอา stack เมาไม้เนี่ยไปคูณจำนวน stack และ buff damage กระจายและความเร็ว reload ให้นะครับผม ซึ่งสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage กระจายและ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเร็ว reload ถ้าเมาไม้สาม stack นะครับ นอกจากนี้ไม่พอแล้วเนี่ย burst skill ของแมสเนี่ยยังเพิ่ม damage critical ซึ่งไป combo กับ skill ที่หนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่า buff อัตรา critical ก็จะทำให้บอสที่ไม่มีแกนเนี่ยหรือว่าบอสจะมีแกนอะไรก็ตามแต่เนี่ยตัวละครที่เป็นตัวละคร damage มาจากการยิงปกติเนี่ยถ้ายิงติด cri ก็จะได้ damage critical ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ง่ายๆก็คือเขาพยายามดันอัตรา cri และความแรง cri ให้กับเกมในปัจจุบันตอนนี้นะครับ นอกจากนี้ไม่พอเนี่ยเพื่อนทุกคนได้ damage โจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ skill level สิบ ถือว่าเยอะนะ และไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่าเขาสามารถ buff Attack ตาม stack เมาไม้ได้ครับ ถ้า skill level สิบ เขาจะ buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คูณเมาไม้สามก็กลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับ skill หนึ่งกลายเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แมส buff Attack เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ buff cri ยี่สิบ buff damage กระจาย สี่สิบห้า เยอะมากเลยนะครับเก่งไหมเก่ง ทีนี้เรามาดูแองเคอร์มั่งว่าทำไมไปเล่นคู่แมสซึ่งแองเคอร์เนี่ย cooldown อยู่ที่ สี่สิบ วิแมส cooldown สี่สิบ วิ แน่นอนครับ burst สอง สองตัวเล่นคู่กัน และไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่ full burst เนี่ยเขาจะ buff ให้กับเพื่อนโดยที่ stack benefit ซ้ำๆกัน ไฮไลท์อยู่ตรงที่ Full Burst ครั้งที่ สาม เนี่ยเขาจะลด stack debuff ลงหนึ่ง stack ซึ่งก็คือไปลดเมาไมของแมสแต่นอกจากลดเมาไมของแมสแล้วเนี่ยเขายังให้ damage กระจายและให้ heal แรงให้กับทีมอีกด้วยนะครับ ง่ายๆก็คือเป็น healer เข้าสู่ full burst skill หนึ่ง trigger skill สองบอกเมื่อจบ full burst ค่อย trigger ทำงานไม่พร้อมกันนะ โดยที่ skill สองเนี่ยก็จะทำงานเหมือนกับ skill ที่ หนึ่ง โดยที่ครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะให้อัตราแม่นยำก็เหมาะกับแมสและก็เหมาะกับควินซี่ราชินีหนีคุก ส่วนครั้งที่สองเนี่ยจะได้ Attack อิงจาก base ของ Anchor เอง และครั้งที่ สาม เป็นไฮไลท์สำคัญเลย นั่นก็คือความเร็ว reload นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดเรื่องทีม reload ร้อยอีกทีนึง ทีนี้เรามาดู burst skill กันบ้าง burst skill ของ Anchor เนี่ยก็คือจะ heal เลือดหลอดเขียวได้ก็คือเป็นเลือดส่วนเกิน ถ้าใช้ไม่หมดก็จะไปทบ heal ให้อีกทีนึง ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีมากๆ และก็ให้ burst heal ก็คือ heal ก้อนนะครับผมถือว่าค่อนข้างเยอะอิงจาก base เลือดของ Anchor ซึ่งก็จะไป combo กับ skill ที่ หนึ่งนี่ที่มีประสิทธิภาพฟื้นฟูก็คือ heal แรง นอกจากนี้ไม่พอยังให้ base attack กับตัวละครด้วยนะครับผมเลเวลเจ็ดให้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ให้น้อยกว่าแมสโอเค ทีนี้มาพูดเรื่องวิธีการอัพ skill ของ mage โจรสลัดทั้ง สอง ตัวกันบ้างนะครับ มาเริ่มต้นกันที่แมสเมดเปี่ยมรักนะแมสเมดเปี่ยมรักเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งแต่มีข้อเสียสำหรับบ้านเล็กหรือว่าบ้านกลางก็คือเขาใช้ใบ skill ค่อนข้างเยอะครับ โดยที่ผมจะให้เริ่มต้นที่แบบพอใช้งานได้อยู่ที่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับผม แต่จริงๆแล้วผมจะแนะนำเป็น สิบ สิบ เจ็ด นะครับ เพราะว่า skill หนึ่ง buff cri buff attack เยอะมาก skill สอง คือเกี่ยวข้องกับความเร็ว reload ซึ่งจะไปเล่นกับทีม reload ร้อย เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมให้ ใบ burst เนี่ยค่อนข้างหายากนะครับ ทิ้งไว้ที่ เจ็ด ก็ได้ แต่ว่าถ้าไป end game แล้วเป็น ไอ ดี บ้านโต หรือว่าเป็นสุลต่านเนี่ยจะอัพ สิบ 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 ในช่วงท้ายเกมก็ได้นะครับ ตัวละคร value อยู่แล้วนะครับ สามารถอัพได้เลย แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ยคือ สิบ สิบ เจ็ด ให้ไฮไลท์อยู่ตรงที่ skill ที่ สอง ตัวสีแดงเลเวลสิบ นะครับ ต่อมาจะเป็นการแนะนำ skill ของ Anchor Mage ใส่ซื่อนะครับ ซึ่ง Anchor เนี่ยผมจะแนะนำว่าเริ่มต้นที่พอเล่นได้ก็คือ สี่เจ็ดสี่ ซึ่งแนะนำจริงๆคือ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ เพราะว่าเขามี buff Attack กับ buff Damage กระจายด้วย และไฮไลท์อยู่ตรงที่ skill ที่สองเลเวลเจ็ด นะครับ ให้จำตรงนี้ไว้ก่อน ส่วน End Game คุณจะอัพเป็น เจ็ดสิบเจ็ด หรือเป็น สิบ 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 ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเอาประหยัดหน่อยก็ เจ็ดสิบเจ็ด ทีนี้กลับมาที่ skill ที่ สอง ของทั้ง สอง ตัวนี้กันบ้าง ว่าทำไมแมสต้องอัพ สิบ และทำไม Anchor อัพ เจ็ด เพราะว่าเราจะคุยกันเรื่อง reload หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่เราจะเล่นทีม reload หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราอยากจะให้ quick scope โดยที่เราเล่นปืน sniper rifle หรือว่า Rocket Launcher เนี่ยให้กระสุนมันเด้งเลยเนี่ย เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องมี reload เร็วรวมกันสุทธิอยู่ประมาณ หนึ่ ร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้เราเป็นทีม Infinity Ammo นะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยผมอัพ skill สองของ Mask กับ Anchor เนี่ยที่ skill level แปด กับ เก้า นะครับ reload รวมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเลขสีชมพูคือของ Mask skill สอง ตัวเลขสีฟ้าคือ skill สองของ Anchor ดูได้จากแถบด้านบน ตัว C ก็คือ Q Reload Level เจ็ด นะครับ รวมกันจะได้ หนึ่งร้อยแปด แต่ทีนี้แล้วเนี่ย ถ้าสมมุติเพื่อนๆมี reload อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเพื่อนๆทำการ Quick Scope เนี่ย มันจะต้องนั่งพักแป๊บหนึ่งครับ เห็นไหม เราจะต้องนั่งพักแป๊บหนึ่ง มันจะเสีย frame ครับเพื่อนๆ คือเรา reload ร้อยแล้วนะ แต่เรายังมี frame ในการ reload นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงให้คุณอัพแมส skill ที่สองเลเวลสิบ และ Anchor skill ที่สองเลเวลเจ็ด แล้วก็เล่นกับ Q Reload เพราะว่าคุณจะได้ความเร็ว reload อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ มันเพียงพอที่จะทำให้คุณ quick scope และกระสุนเด้งทันทีนะครับ เพราะว่ามันเกิน หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับผม แต่จริงๆ ถ้าคุณจะเอาประหยัดหน่อยก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ว่าพอกระสุนหมดมันจะค่อยเด้งนะครับ แต่มันจะไม่มี frame นั่งเหมือนตอน หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าประหยัดก็ หนึ่งร้อยเจ็ด ก็ได้ แต่ว่าเอาจริงๆนะ ทำหนึ่งร้อยแปด ไปเลยจบ พี่ใบ skill ผมหมดแล้วอ่ะ น้องๆที่ใบ skill หมด พี่มีของมาแนะนำนั่นก็คือร้าน
Yada Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง Yada Game Center
ส่วนถ้าคุณจะเล่นกับคลาวที่ skill หนึ่งเลเวลสิบก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่ Anchor skill สองเลเวลเจ็ดนะครับ เพราะว่า reload เราอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ละ เพราะฉะนั้นก็คือจบ ส่วนแมสนี่คือถ้าเมาไม้เต็มสาม stack ก็คือเกินอยู่แล้วนะครับตรงนี้ โอเค ทีนี้เรามาแนะนำเรื่องทีมกันบ้างนะครับสำหรับ mage โจรสลัดคู่นี้นะ ผมจะแนะนำว่าคุณสามารถที่จะเล่นชูสกาดำได้นะครับ โดยที่ mage โจรสลัดเนี่ยเขาจะ buff damage กระจายใช่ไหมครับ ตัวคูณ damage กระจายเนี่ยมันเสมือนตัวคูณ damage โจมตีครับ เพราะฉะนั้น damage กระจายในทีมนี้เยอะมากทำให้สกาดำเนี่ยเก่งขึ้นเยอะมากๆเลย และอลิสที่เป็นคู่หูเล่นคู่กับสกาดำเนี่ยได้ reload ร้อยอีกต่างหากนะครับผม ก็จะเก่งและมีประสิทธิภาพที่ดี ทีมนี้จะเป็นทีมชูสกาดำเบอร์หนึ่งเนี่ยจริงๆดิ้นกันได้นะ แต่ว่าผมจะแนะนำดีย่อยรักนักฆ่า buff อลิสที่เป็น sniper ยิงทะลุได้ ส่วนทีมที่สองที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือทีมยิงปกติติด cri บวกกับ burst เป็น damage กระจาย ส่วนใหญ่จะเป็นทีมน้ำครับผม ซึ่งเบอร์หนึ่งเราจะเล่นเป็น volume เป็นตัว buff cri อยู่แล้ว และตัว main ดี พี เอส ที่กด burst เล่นคู่แมสนั่นก็คือควินซี่ราชินีหนีคุก มี buff อัตรา cri มี burst damage กระจายเล่นได้กันหมดเลยนะครับ ส่วนตัวละคร sub ดี พี เอส คุณจะเล่นเป็น Phantom ลด defense ปาด damage กระจายก็ได้ หรือจะเล่นทีมชนะทางธาตุน้ำอย่างเช่น กิโยตินก็ได้ อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีม เอ็ม จี Reload ร้อยนะครับ ซึ่ง เอ็ม จี เนี่ยจะได้ benefit จากการตีติด cri ซึ่งคุณสามารถใช้เบอร์หนึ่งเป็น volume เหมือนเดิมก็ได้ หรือจะใช้ราพีเหมือนเดิมก็ได้ หรือจะเอาราพีเป็นเบอร์สามก็ได้นะ อันนี้สุดแล้วแต่ ส่วน ดี พี เอส เนี่ยก็หา เอ็ม จี สักตัวหนึ่งเป็นทีมที่คลิกซ้ายค้าง และก่อนจะหมด full burst ก็ยกเมาส์แป๊บหนึ่งเพื่อเด้งกระสุนประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะเอาแมสกับแองเคอร์ไปไต่หอเนี่ยผมอยากจะเตือนเรื่อง skill ของแมสกับแองเคอร์กันก่อนครับ ตอบคำถามก่อนว่าไต่หอได้ไหม ได้ครับผม แต่คุณอย่าลืมว่า skill แมสกับแองเคอร์เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องเก็บ stack อย่างแมสเนี่ยต้องเก็บเมาไม แองเคอร์ก็ต้องเข้า full burst สามครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาคุณเล่นผ่านด่านเนี่ยคุณเข้า full burst ประมาณ สอง ครั้ง ด่านส่วนใหญ่มันก็จบแล้วครับ ถ้าไม่ใช่ content ตีบอส เพราะฉะนั้นถ้าไต่ด่านปกติเนี่ยส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยเด็ดสักเท่าไหร่สำหรับคู่นี้ แต่ถามว่าถ้าจะเอาไปฝืนไต่ด่านเล่นกับหอเอลิเซียนได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับ แต่ต้องยอมรับว่า buff ไม่เต็มประสิทธิภาพนะ ซึ่งผมจะแนะนำทีมประมาณนี้นะครับ เบอร์หนึ่งจะเป็นดียอดรักนักฆ่า เบอร์สามจะเป็นราพี่หมวกแดง ส่วนอีกตัวหนึ่งคุณจะใช้อะไรก็ได้ ส่วนตัวผมจะชอบ Private Mate ใจร้ายนะครับ เพราะว่า Private Mate ใจร้ายจะเป็นตัวที่สามารถ nuke และก็เคลียร์มอนเล่น rotation แรกได้ และเอาราพี่เป็นตัวจบ burst แต่บอกไว้ก่อนนะ ตรงนี้ flex นะครับผมดิ้นกันได้ โอเค ทีนี้มาพูดเรื่อง โอ แอล กันบ้างนะครับ ขอเริ่มต้นกันที่ แมสเมดเปี่ยมรักกันก่อนนะ เป็นตัวละคร support ที่ไม่ได้หิว โอ แอล นะครับ แต่จำเป็นต้องทำอธิบายเรื่องการจำเป็นจะต้องทำ โอ แอล กันก่อน เพราะว่าเวลาคุณขึ้น Overload เนี่ย คุณจะได้ stat เอช พี เพิ่มขึ้น Attack เพิ่มขึ้นครับ ซึ่งเขา buff ตาม base ตรงเนี้ยมันเป็น base เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำ โอ แอล มา base ของตัวละครเพิ่มขึ้น buff จะดีมากขึ้น แม้จะ buff Attack เยอะขึ้น Anchor จะ heal แรงขึ้น เพราะ base เยอะขึ้น เข้าใจตรงนี้กันก่อนนะ ถ้าตอบคำถามว่าต้องทำ โอ แอล ไหมต้องทำ แต่ถ้าถามว่าต้องหา sub stat ไหม ไม่จำเป็น แต่มีบาง stat ที่อยากได้อยู่ โดยที่ผมจะแนะนำว่า Mask Mate เปี่ยมรัก ให้หาแม็กกระสุน หนึ่งถึงสอง แถวโอเคแล้วนะครับ นอกนั้นก็คืออยากได้ชนะทางท่า แต่ว่าไม่จำเป็นต้องรีหา อย่าใช้หินในการทำ sup ให้เป็น ดี พี เอส นะครับ ค่อนข้างเปลือง ถามว่าจำเป็นจะต้องมีแม่นยำไหม มีก็ดี แต่ไม่จำเป็นต้องรีหาเปลือง ส่วน Anchor ก็เหมือนกับแมสเลยนะครับ เราอยากได้แม็กกระสุน หนึ่งถึงสอง แถว ชนะทางธาตุมีก็ดี Attack มีก็ดี แต่ไม่ได้สำคัญ แต่แม่นยำช้าเร็วช้าแรงไม่เอาสักอย่างนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้ามีแม็กกระสุน คุณก็สามารถเอา Anchor เนี่ยไป quick scope เจนเกตในช่วงที่
หยุดนี่คือ เอฟ บี ไอ เปิดประตูเดี๋ยวนี้
ภัยสังคม และตอนนี้เราก็จับภัยสังคมกันได้แล้วนะทุกคน ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะทุกคน เดี๋ยวโพลี่ต้องขอตัวภัยสังคมไปไว้ในคุกกันก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้า